ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นตะ
ตื่นเต้น
พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเป็นนักร้องหนุ่มผู้มีน้ำใจ
โปย อ่า
ครับ
นะฮะเมตตาต่อพวกตลกศิลปินตลกหลายๆท่าน
คนนี้นะ
ครับ
คนนี้ฮะ
โอ้ยอยากกินนะ
พ่อพระแห่งวงการตลก
โอ้
นี่
คนนี้นะ
ครับผม
เขาเป็น
ปรบมือดังๆต้อนรับ
ใครเอ่ย
ภาคภูมิเพชรพังงา
อ้าวมา
เบอร์สามเบอร์สี่ให้นักร้องผมด้วยครับ เจ้าของ ร้านสูตร
สวัสดีครับสวัสดีครับ ปฐมฤกษ์คนแรกเลยนะครับ ชีวิตภาคภูมิหนุ่มเมืองพังงา หัวใจเววา อุราจะตามองมน รักมีกี่ครั้ง ก็พังเพราะเชื่อใจคน อกหักมาแล้วบ่อยหน ต้องทนเหงาใจวังเว ยืนมือไม่ลายที่ผ่านพ้น ไปทั่วแห่งหน ดันดนมอบความคลื่นเล ท่ามกลางแสงสี เต็มที่เรื่องการร้องเพลง ไม่เคยอวดตัวว่าเก่งรักเสียงเพลงล้นใจ ชีวิตน้อง ฝากทองกับห้องอาหาร มีปั๊มเป็นบ้าน พอหลับนอนซ่อนกาย กำพร้าแม่พ่อ พี่น้องก็อยู่ห่างไกล ดุดร้าย จุดหมายอยากมีใคร รู้ใจสักคน ไอ้หนาวพัดรวนรันจวนภาวะ ภาคภูมิเพชรพังงา นิทราค่ำคืนมองมน ขอแค่คนใจ สาวใด ใจว่างสักคน รักแท้มีให้หน้ามน นักร้องคนจน คนชื่อภา โอ้ บทเพลงใหม่ล่าสุดของภาคผมเองนะครับ จาก นพคุณอรุณรุ่งนะครับเป็นผู้ประพันธ์ให้ผมเพลงนี้นะครับ ชีวิตต้อง ฝากทองกับห้องอาหาร มีปั๊มเป็นบ้าน พอหลับนอนซ่อนกาย อำพลาแม่พ่อ พี่น้องก็อยู่ห่างไกล ดุดไร จุดหมายอยากมีใคร รู้ใจสักคน ไอหนาวพัดควนรันจวนภาวะ ภาคภูมิเพชรพังงา นิทราค่ำคืนมองมน ขอแค่คนใจ สาวได้ใจว่างสักคน รักแท้ให้หน้ามนนักร้องคนจนคนชื่อพา โอ้
ผู้จัดการของดวงตาคงทองนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ มารายงานตัวที่จุดลงทะเบียนด้วยครับ
ขอบคุณเสียง ปรบมือนะครับ แด่พ่อครู ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ผู้ล่วงลับที่เป็นอาจารย์เคยพร่ำเคยสอนผมร้องเพลงมา ตัวต่อตัวนะครับพ่อไวยพจน์นี้เป็นคนที่เป็นครูผมเลยนะครับได้สอนวิชาการร้องเพลง ไม่อวดตัวว่าเก่งแต่ว่า ท่านแน่นอนเรื่องการร้องเพลงสวดจังหวะนะครับอ้าวนักร้องวันนี้มากันเยอะแยะไปหมดนะครับฟังกันต่อเลยนะครับอีกสักหนึ่งบทเพลง จากผลงานเพลงของ ครูเพลงเก่าของสายันสัญญานะครับ นพนัน ขวัญประภานะครับเชิดชูครูเพลงเก่านะครับ พบกันชนะบายบาย เราคอยพบกันชาติหน้าบายบายชาตินี้เราเจอกันสาย มันสายเสียแล้วแก้วตา โอ้ กุศล ผลบุญของพี่น้อยกว่า คงไม่มีวาสนา ได้น้องนั้นมาเคียงกาย พี่เหมือนคนจนเช่นคนต้อยต่ำชาตินี้มันเศร้าแต่ช้ำมันช้ำแต่จนสิ้นชาย ถ้าเจอคราวนี้โดนอีกทีเห็นจะต้องตายมันช้ำเสียจนไม่ไหว ยต้องตายด้วยทรมาน ในร้อยเปอร์เซ็นต์พี่อาจคงไม่มีหวัง ศักดิ์ศรีของน้องสูงจัง สุดซอยอยู่สูงตระหานพี่เป็นกา เฝ้าปรารถนาสมสาร น้องเป็นหง เป็นห่าน พี่โบกบินไปไกล เราคอยพบกันชาติหน้าบายบายชาตินี้ไม่มีความหมาย เราเจอกันสายเกินไป ถึงพี่แสนรัก หมายปองรักน้องเพียงใด จะขอรักอยู่ไกลๆแอบมองน้องเพียงสายตา ขอบคุณยังทีมงานผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับขอบคุณยัง ติงนะครับติงวีโอนะครับนี่อยู่ตั้ง แปดคืนแล้วเพลงนี้นะครับ จิตอาสาจริงๆนะครับนะครับ ขอบคุณยังหนุ่มเสิร์ชด้วยหนุ่มเสิร์ชแน่แล้วก็ด้วยโดยยโสธรดีเจนะครับ ในร้อยเปอร์เซ็นต์พี่อาจคงไม่มีหวัง ศักดิ์ศรีของน้องสูงจัง สุดซอยอยู่สูงตระหาน พี่เป็นกา เฝ้าปรารถนาสมสาร น้องเป็นหง เป็นห่าน พี่โบกบินไปไกล เราคอยพบกันชาติหน้าบายบายชาตินี้ไม่มีความหมาย เราเจอกันสายเกินไป ถึงพี่แสนรัก หมายปองรักน้องเพียงใด จะขอรักอยู่ไกลๆแอบมองน้องเพียงสายตา ขอบคุณเสียงปรบมือ ครับผมเองภาคภูมิ เพชรพังงานะครับเป็นนักร้องที่สืบสานเพลงลูกทุ่งไทยของเรานะครับก็เข้าไปฟังได้ YouTube เพลงผมเกือบร้อยเพลงนะครับ
ครับผม
นำเพลงเก่ามาขับขานใหม่ดนตรีใหม่
ครับ
ก็อยากสืบสานเพลง ต่อจากพ่อครูไวพจน์เพชรสุพรรณ
ครับ
ฮะ
เธอว่าเป็นเป็นครูเพลงพ่อพระพ่อเพลง
ผม
ครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอบขอบคุณยังพี่เจเลของเราโปย
ซุปเปอร์โจครับ
นี่ จิตอาสาที่น่ารักมาก
ครับผม
ร่วมกันมาตลอดตั้งแต่
สมัยคาเฟ่ลุงลุงอะเนาะ
โอ้โห
ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวมันจะแก่ไป
สุดยอด ถูกต้องก็ขอบคุณแฟนคลับที่ยังไม่ลืมพ่อไวพจน์ของเรา
ครับผม
ก็ผมรับใช้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขจากผมภาคภูมิเพชรพังงาขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะขอบคุณคุณภาคภูมิเพชรพังงานะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณ ศิลปินเบอร์แรกนะฮะผ่านไปแล้วนะฮะ
อ่า